สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็กำลังรอคอยเงินตรงนี้อยู่และณเวลานี้นะคะ ก็มีข่าวสารจากทางฟากฝั่งรัฐบาลได้ออกมายืนยันนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการแถลงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตณห้องแถลงข่าวอาคารรัฐสภา โดยยืนยันว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทจะถึงมือพี่น้องประชาชน 50 ล้านคนในไตรมาสที่ 4 ปีนี้อย่างแน่นอนนะคะซึ่งทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าขณะนี้คณะอนุกรรมการศึกษาข้อเสนอแนะของปปช.และคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆใกล้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กำลังรวบรวมทั้งข้อมูลความเห็นของนักวิชาการภาคประชาชนสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกว่า100หน่วยงานมีการรายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทหรือที่เราเรียกว่าคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันที่ 27 มีนาคม 2567 นี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะได้พิจารณารับทราบอย่างเป็นทางการจากนั้นที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ก็จะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการในรายละเอียดต่างๆภายใต้กรอบของกฎหมายเพื่อเสนอคณะอนุกรรมการซึ่งทางท่านจุลพันธ์เป็นประธานนะคะแล้วก็นำกลับมาเสนอที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 10 เมษายน 2567 เพื่อสรุปรายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทั้งหมดรวมถึงนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนั่นเองนะคะโดยจากไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ในเบื้องต้นก็คาดว่าในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นั่นก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม หรือกันยายนในช่วงนี้นะคะรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนื่องจากระบบค่อนข้างพร้อมแล้วส่วนในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 นั่นก็หมายถึงเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมในช่วงนั้นนะคะรัฐบาลก็จะมีการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทให้ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนซึ่งสามารถยืนยันได้เลยนะคะว่าได้รับแน่นอนภายในสิ้นปีนี้นะคะแต่เมื่อผู้สื่อข่าวมีการถามว่าเงินจากงบประมาณปี 2567 หรือเปล่าที่จะนำมาใช้ทางท่านจุลพันธ์ก็ตอบว่าให้รอที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันที่ 27 ก่อนแล้วก็จะนำความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆไปหารือกันในที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้แต่เชื่อว่าไม่เกินวันที่ 10 เมษายนนี้ทุกอย่างจะมีความชัดเจนแล้วก็ได้ข้อสรุปทั้งหมดแน่นอนนะคะแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันเดินหน้าโครงการนี้และเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าประชาชนจะได้รับเงินตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้หรือไม่ นายจุลพันธ์ก็ตอบว่าไตรมาสสุดท้ายของปีนี้คือเดือนตุลาถึงธันวาก็เพราะฉะนั้นเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดก็คือตุลาคม ถ้าช้าสุดก็เป็นธันวาคม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางรัฐบาลจะดำเนินการให้เร็วที่สุด ซึ่งก็จะต้องมีการทดสอบระบบแล้วก็อื่นๆอยู่บ้างตอนนี้เรื่องที่ช้าที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของระบบนะคะ เพราะว่าต้องมานั่งตีกรอบให้ชัดเจนว่าเราจะทำให้ได้ตามกรอบเวลาที่กำหนดซึ่งสรุปเอาไว้แล้วหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปหารือที่ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนผู้สื่อข่าวก็มีการถามอีกว่ารัฐบาลมั่นใจว่าสามารถโอนจ่ายเงินดิจิทัลได้ทันในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้หรือเปล่า ทางท่านจุลพันธ์ก็ตอบว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่าจ่ายเงินได้ก็เพราะว่าเราดูข้อกฎหมายแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดแล้วว่าอยู่ในกรอบที่สามารถดำเนินการได้และยังได้รับฟังความเห็นที่เป็นประโยชน์จากหน่วยงานต่างๆอย่างครบถ้วนจนได้ข้อสรุปที่เป็นประโยชน์แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถเดินหน้าได้แน่นอนนะคะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ยังยึดกรอบเดิมนะคะ นายจุลพันธ์บอกว่ายังอยู่ในกรอบเดิม 50 ล้านคน ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆ ก็คือนโยบายของรัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่การเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่า 50 ล้านคนนี้จะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือเท่ากับว่าไทม์ไลน์ตอนนี้ก็คือจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีก็ได้แก่เดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยานั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้า ส่วนกำหนดการที่จะโอนเงินเข้าให้พี่น้องประชาชนก็คือในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีหรือว่าในช่วงปลายปีนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราก็มาดูข้อสรุปที่ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็น่าจะทราบในเร็วๆนี้ เพราะว่าอย่างที่ท่านแจ้งไว้ก็คือวันที่ 10 เมษายนทุกอย่างน่าจะชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ